สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูน้ำมิ่งขวัญพวงกองงะ คุณครูประจำวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ ของโรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี สิบปีสปชค่ะ ในวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนในเรื่องราวที่เกี่ยวกับเวลาเหมือนเดิม แต่ในวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและการลบเกี่ยวกับเวลาแล้วก็ระยะเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะต้องสามารถเขียนสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์บอกได้ และจะต้องสามารถแสดงวิธีหาคำตอบ โจทย์ปัญหาการบวกและการลบเกี่ยวกับเวลาแล้วก็ระยะเวลาได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าวิธีการหาคำตอบวิธีการแสดงวิธีทำเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาที่จะสอนในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างไปดูกันค่ะ การแก้โจทย์ปัญหานะคะ เราสามารถทำได้โดยทำความเข้าใจโจทย์เพื่อวิเคราะห์หาสิ่งที่โจทย์ถาม หาสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ และนำมาวางแผนแก้ปัญหานะคะ เพื่อหาคำตอบ พอได้คำตอบมาแล้ว สิ่งที่สำคัญก็ต้องตรวจดูความสมเหตุสมผลของคำตอบนั้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะเรามาดูโจทย์ปัญหากันเลยนะคะ วันนี้โจทย์ปัญหาที่คุณครูน้ำจะเอามาสอนนักเรียนจะอยู่ในแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนรีบวิ่งไปหยิบแบบฝึกหัด แล้วนำมาทำไปพร้อมๆกับของคุณครูเลยค่ะ โจทย์ในวันนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งจะอยู่ในหน้าของ แปดสิบห้า ค่ะ เรามาดูข้อหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเติมตัวเลขแสดงจำนวน พร้อมเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบค่ะ เรามาดูข้อแรกนะคะขุนว่ายน้ำใช้เวลา สองชั่วโมง สิบห้า นาที แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำเนี่ย หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีค่ะ อยากรู้ว่าแก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำน้อยกว่าขุนเท่าใด ข้อนี้นะคะ ลักษณะโจทย์จะเป็นการเปรียบเทียบกันค่ะว่าแก้วตาเนี่ยใช้เวลาน้อยกว่าขุนเท่าใด ข้อนี้จึงเอามันมาลบกันนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าข้อนี้โจทย์ถามอะไรนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามข้อนี้ก็คือ แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำน้อยกว่าขุนเท่าใดค่ะ เอาตรงนี้ลงมาเขียนเลยนะคะ อ๋อ ในแบบฝึกหัดของนักเรียนเขาเขียนให้แล้วใช่ไหมเอ่ย ดูโจทย์บอกนะคะ คุณครูจะแบ่งออกเป็นสองข้อค่ะ คือ หนึ่ง ขุนว่ายน้ำใช้เวลา สองชั่วโมง สิบห้า นาที และสิ่งที่โจทย์บอกอย่างที่สองก็คือ แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีค่ะ ต่อไปเราไปดูในส่วนของวิธีทำกันนะคะ วิธีทำนะคะ ลักษณะการ เขียนวิธีทำเนี่ยจะแตกต่างกับการที่เราเรียนในเรื่องที่แล้วนะคะ เพราะว่า เรื่องนี้จะมีหน่วยทั้งหมดสองหน่วยเนาะ เราจะไม่สามารถเขียนหน่วยไว้ด้านหลังเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ วิธีทำนะคะ เราจะเขียนคำว่าชั่วโมงและนาทีไว้ด้านบนนะคะ ให้ตรงกับบรรทัดวิธีทำนะคะ ต่อไปการเขียนนะคะ เอาสิ่งที่โจทย์บอก อย่างแรกมาเขียนก่อนค่ะ ขุนใช้เวลาว่ายน้ำสองชั่วโมงสิบห้านาที ขุนว่ายน้ำใช่ไหมคะ เราจะเติมเลขสอง สองชั่วโมงใช่ไหม เติมเลขสองให้ตรงช่องชั่วโมงค่ะ และเติมสิบห้าให้ตรงกับนาที เรียบร้อยค่ะ บรรทัดแรก ส่วนบรรทัดที่สองนะคะ แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำ เอามาเขียนแบบนี้เลย หนึ่งชั่วโมง เอาหนึ่งมาใส่ให้ตรงกับช่องชั่วโมง และเอายี่สิบใส่ให้ตรงกับช่องนาทีค่ะ เติมไปพร้อมกันเลยนะคะ และเติมเครื่องหมายลบค่ะ บรรทัดที่สาม เติมสิ่งที่โจทย์ถามคือแก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำน้อยกว่าขุนเท่าใด ตรงนี้ก็เอาลงมาเลย นะคะ เรามาลบเลขกันค่ะ เราจะเห็นได้ว่าตรงนาทีตรงนี้ สิบห้า มันจะลบยี่สิบไม่ได้ เราต้องทำการยืม ยืมยังไง ยืมเลขสอง สอง มีสองชั่วโมง ยืมมาหนึ่งชั่วโมงก็จะเหลือหนึ่งชั่วโมงค่ะ แต่เรายืมไปหนึ่งชั่วโมง เราจะเอาไปใส่ที่นาที ตรงนี้เราต้องเปลี่ยนหน่วย หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาที ตรงนี้หกสิบมาจากไหน คือสิ่งที่เรายืมมาจากชั่วโมงเมื่อกี้นะคะ หกสิบ บวกของเดิมเรามีสิบห้า บวกสิบห้า เท่ากับเจ็ดสิบห้าค่ะ เราก็เอาเลขเจ็ดสิบห้าตรงเนี้ยมาลบกับยี่สิบ ก็จะได้ ห้าสิบห้านาทีค่ะ ต่อไป หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงลบหนึ่งชั่วโมงก็เหลือศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบแก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำน้อยกว่าขุน ห้าสิบห้านาทีค่ะ โอเค จบไปแล้วหนึ่งข้อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่สองกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ โจทย์บอกว่าแม่ใช้เวลาเดินทางไปตลาดหนึ่งร้อยห้านาที ใช้เวลาซื้อของสองชั่วโมงยี่สิบห้านาที แม่ใช้เวลาเดินทางและซื้อของทั้งหมดเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าข้อนี้สิ่งที่โจทย์บอกสิ่งที่โจทย์ถามมีอะไรกันบ้างค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ แม่ใช้เวลาเดินทางและซื้อของทั้งหมดเท่าไหร่ ตรงนี้นะคะ บ่งบอกให้เรารู้ว่าเฮ้ยข้อนี้เนี่ยเราจะต้องเอาเวลาเดินทางไปรวมกับเวลาซื้อของนะคะ เราถึงจะได้เวลาทั้งหมด ข้อนี้จึงเป็นการเอาไปบวกค่ะ เรามาดูสิ่งที่โจทย์บอกกันบ้าง มีทั้งหมดสองข้อนะคะ คุณน้ำขอแยกเป็นสองข้อเนาะ ข้อแรกคือแม่ใช้เวลาเดินทางไปตลาดหนึ่งร้อยห้านาทีค่ะ ตรงนี้ เราจะเปลี่ยนเจ้าหนึ่งร้อยห้านาทีนะคะ ให้กลายเป็นชั่วโมงและนาทีค่ะ เราจะเอาหนึ่งร้อยห้าไปลบหกสิบนะคะ หกสิบคือหนึ่งชั่วโมงเนาะ ลบกัน ก็จะได้สี่สิบห้า เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะได้เศษตรงนี้สี่สิบห้านาที แล้วก็จะได้จำนวนชั่วโมงคือหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยห้านาทีจะเท่ากับหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีค่ะ ต่อไปใช้เวลาซื้อของทั้งหมด สองชั่วโมงยี่สิบห้านาที ตรงนี้ก็คือสิ่งที่โจทย์บอกอย่างที่สองค่ะ ข้อนี้เอาไปบวกนะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ลักษณะการตั้งแสดงวิธีทำนักเรียนจะเห็นได้ว่าหน่วยเราจะไว้ด้านบนให้ตรงกับบรรทัดของวิธีทำนะคะ เห็นไหม ชั่วโมงและนาทีจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ ต่อไปเรามาเริ่มทำเลยค่ะ บรรทัดแรกนะคะ แม่ใช้เวลาเดินทางไปตลาดนะคะ บรรทัดแรกเขียนแบบนี้เลย เราเมื่อกี้เราหาไว้แล้วนะคะว่าหนึ่งร้อยห้านาทีของเราเนี่ยมันเท่ากับหนึ่งชั่วโมง เอาหนึ่งใส่ให้ตรงชั่วโมง เอาสี่สิบห้านาทีตรงกับคำว่านาทีค่ะ ต่อไปนะคะบรรทัดที่สอง เอามาเขียนเลย ใช้เวลาซื้อของทั้งหมดสองชั่วโมงยี่สิบห้านาที เอาสองใส่ให้ตรงช่องชั่วโมง เอาสี่สิบห้า เอ้ย ยี่สิบห้า ใส่ให้ตรงกับนาทีนะคะ และใส่เครื่องหมายบวกค่ะ ต่อไปบรรทัดที่สาม ใส่สิ่งที่โจทย์ถามก็คือแม่ใช้เวลาเดินทางและซื้อของทั้งหมด เอาลงมาเขียนเป็นบรรทัดที่สามค่ะ ต่อไปเริ่มการบวกเลข เราจะบวกด้านหลังก่อน บวกที่นาทีก่อนนะคะ เราเอาสี่สิบห้าบวกยี่สิบห้าได้เจ็ดสิบค่ะ ต่อไปนะคะ เอาชั่วโมงหนึ่งบวกสองเท่ากับสามชั่วโมงค่ะ แต่นักเรียนจะเห็นได้ว่าตรงนี้เจ็ดสิบนาทีมันเกินหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ เด็กๆจะต้องทำเจ็ดสิบนาทีให้กลายเป็นชั่วโมงและนาทีค่ะ ตรงนี้จะได้หนึ่งชั่วโมงสิบนาทีนะคะ เราจะใส่สิบ เราจะสามารถเขียนได้อีกแบบเนาะ หรือไว้ก่อน หรือนะคะ ตรงนี้เอาสิบมาใส่นะคะ สิบมาจากตรงนี้ เอาสิบมาใส่ และเราจะบวกหนึ่ง ไปที่ชั่วโมงนะคะ เพิ่มไปอีกหนึ่งชั่วโมง จากสามก็จะกลายเป็นสี่ชั่วโมงค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้แม่ใช้เวลาเดินทางและซื้อของทั้งหมดสี่ชั่วโมงสิบนาทีค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้นักเรียนเติมตัวเลขแล้วก็เติมเครื่องหมายนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของการเขียนแสดงวิธีทำกันค่ะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ แปดสิบหก นะคะ ข้อที่หนึ่ง แก้วตาใช้เวลานอน หก ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที ต้นกล้าใช้เวลานอนมากกว่าแก้วตา หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบห้า นาที โจทย์อยากทราบว่าข้อนี้ต้นกล้าใช้เวลานอนเท่าใดค่ะ นะคะ ข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามอยากรู้เวลานอนของต้นกล้าค่ะ เรามาดูสิ่งที่โจทย์บอกอย่างแรกเลยคือ แก้วตาใช้เวลานอนทั้งหมด หก ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที อย่างที่สองที่โจทย์บอกคือ ต้นกล้าใช้เวลานอนมากกว่าแก้วตา หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบห้า นาที โจทย์ข้อนี้อยากทราบเวลานอนของต้นกล้า ดังนั้นต้นกล้าจะต้องนอนมากกว่า หก ชั่วโมงนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจึงเอามันมาบวกกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนสิ่งที่โจทย์ถามสิ่งที่โจทย์กำหนดกันก่อนนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ต้นกล้า ใช้เวลานอน เท่าไร สิ่งที่โจทย์บอกข้อแรกนะคะ คือ หนึ่ง แก้วตา ใช้เวลานอน หก ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที ข้อที่สอง บอกว่า ต้นกล้า ใช้เวลานอน มากกว่า แก้วตา หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีค่ะ อันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะ กับการวิเคราะห์โจทย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการแสดงวิธีทำกันเลย การแสดงวิธีทำนะคะ คุณน้าบอกแล้วว่าเราจะเขียนหน่วยชั่วโมงและนาทีไว้ให้ตรงกับบรรทัดวิธีทำดังนี้ค่ะ เขียนตามคุณครูเลยนะคะ เขียนถอยหลังมาเกือบท้ายๆเลยนะ ชั่วโมงกับนาทีตั้งห่างๆกันค่ะ อ่า เรียบร้อย ต่อไปบรรทัดแรกใส่สิ่งที่โจทย์บอกอย่างแรกก็คือ อันนี้เลย แก้วตาใช้เวลานอน หก ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีค่ะ แก้วตา ใช้เวลานอน หก นะคะ ใส่ให้ตรงกับคำว่าชั่วโมง ส่วน สี่สิบห้า ใส่ให้ตรงกับนาทีค่ะ ต่อไปบรรทัดที่สอง ใส่สีเขียวเลย ต้นกล้าใช้เวลานอน มากกว่าแก้วตา นะคะ ต่อไปนักเรียนใส่หนึ่งให้ตรงกับคำว่าชั่วโมงเช่นเดียวกันนะคะ ใส่ให้ตรงกับเลขหกเนาะ แล้วก็เอาสามสิบห้าใส่ให้ตรงกับสี่สิบห้าเนาะ อ่ะ ใส่เครื่องหมายบวกค่ะ ต่อไปขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยก่อน เขียนตามคุณครูเลยนะ ต่อไปบรรทัดที่สามใส่สิ่งที่โจทย์ถาม นี่เลย บรรทัดนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ นี่เลย ต้นกล้า ใช้เวลานอนนะคะ เรามาเริ่มบวกเลขกันเลยค่ะ เราจะบวกที่นาทีก่อนนะคะ เอาห้าบวกห้านะคะ ห้าบวกห้าได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะคะ ต่อไปเอาสี่บวกสามได้เจ็ด ทดอีกหนึ่งก็กลายเป็นแปดนะคะ ตรงนาทีเราจะได้แปดสิบนาทีทิ้งมันไว้ก่อนยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ ไปบวกตรงชั่วโมงก่อน ตรงชั่วโมงเอาหกบวกหนึ่งได้เจ็ดค่ะนะคะ แต่ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นแปดสิบนาทีใช่ไหมคะ แปดสิบ เราจะไม่นิยมตอบแบบนี้ เราจะทำให้มันไม่เกินหกสิบนาทีนะคะ โดยเราจะเปลี่ยนหน่วยเนาะ เปลี่ยนจากแปดสิบนาทีให้เป็นชั่วโมงค่ะเราจะนำแปดสิบนะคะ ไปลบหกสิบค่ะ ทำไมถึงเอาไปลบหกสิบนะคะ เพราะว่าแปดสิบเนี่ยมันไม่เกินหนึ่ง มันไม่เกินสองชั่วโมงนะคะ มันแค่เกินหนึ่งชั่วโมงไปนิดเดียวเอง เราก็เลยเอาหกสิบมาลบค่ะ เอาแปดสิบลบหกสิบ เราจะได้ยี่สิบนะคะ หกสิบตรงนี้คือหนึ่งชั่วโมงค่ะ ส่วนยี่สิบก็คือนาทีค่ะดังนั้นเราจะได้ว่าแปดสิบนาทีจะเท่ากับหนึ่งชั่วโมง ยี่สิบนาทีค่ะ ดังนั้นเราจะมีเพิ่มมาอีกบรรทัดหนึ่งคือหรือค่ะ หรือตรงนี้เราจะเอายี่สิบมาใส่นะคะ แล้วก็หนึ่งชั่วโมงตรงนี้เราจะบวกกับเจ็ด จากเจ็ดบวกหนึ่งก็เลยเป็นแปดชั่วโมงค่ะหรือต้นกล้าใช้เวลานอนแปดชั่วโมงยี่สิบนาทีค่ะ ต้นกล้าใช้เวลานอนแปดชั่วโมงยี่สิบนาทีค่ะ จบแล้วนะคะ ข้อที่หนึ่ง เดี๋ยวนักเรียนจะต้องขีดเส้นให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อืม เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วข้อที่หนึ่ง เดี๋ยวไปดูข้อที่สองกันเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ ล่องเรือจากกรุงเทพถึงนนทบุรี ขาไปใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาที นะคะ และบอกอีกว่าขาไปใช้เวลาน้อยกว่าขากลับ ยี่สิบ นาที นะคะ โจทย์ถามว่าขากลับใช้เวลาล่องเรือเท่าใด นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ มาดูสิ่งที่โจทย์บอกอย่างแรกเลยว่าล่องเรือขาไปเนี่ยใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงสามสิบห้า นาที สิ่งที่สองที่โจทย์บอกก็คือขากลับใช้เวลาน้อยกว่าขาไป ยี่สิบ นาที เรามาวิเคราะห์โจทย์กัน อยากรู้ว่าขากลับใช้เวลาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ขากลับจะต้องใช้เวลามากกว่าขาไปนะคะ ยี่สิบ นาที ขากลับใช้เวลามากกว่า หนึ่งชั่วโมงสามสิบห้า นาทีค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เอามันมาบวกกันนะคะ เดี๋ยวเราเขียนสิ่งที่โจทย์ถามสิ่งที่โจทย์กำหนดกันเลย โจทย์ถามว่าขากลับ ใช้ เวลา ล่องเรือ เท่าไหร่ค่ะ ต่อไปสิ่งที่โจทย์บอกอย่างแรก คุณน้ำขอเขียน เร็วๆเลยนะ ล่องเรือ จาก กรุงเทพ ถึงนนทบุรี ขาไปใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สามสิบห้า นาที อืม ข้อที่สอง ขาไป ใช้เวลา น้อยกว่าขากลับ ยี่สิบ นาที เรียบร้อยค่ะ ข้อนี้เอามาบวกกันนะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำวิธีทำกันเลยค่ะ ไป ในส่วนของวิธีทำนะคะ เราบอกแล้วว่าเราจะเขียนชั่วโมงและนาทีไว้ให้ตรงกับบรรทัดของวิธีทำค่ะ เขียนตามคุณครูเลย ชั่วโมง นาที นักเรียนเขียนถอยๆมาเกือบสุดท้ายเลยนะคะ ต่อไปค่ะบรรทัดแรก นี่เลยเขียนตามคุณครูเลยนะคะ บรรทัดแรกเราจะเขียนว่า ล่องเรือ จากกรุงเทพ ถ้านักเรียนเขียนไม่พอก็เขียนตัวเล็กๆหน่อยนะ นนทบุรี ขาไป ใช้เวลา เรียบร้อยนะคะ หนึ่งชั่วโมงใส่หนึ่งให้ตรงกับคำว่าชั่วโมง ใส่สามสิบห้าให้ตรงกับคำว่านาทีค่ะ ต่อไป บรรทัดที่สอง นะคะ เขียนว่าขาไป ใช้ เวลา น้อย กว่า ขากลับ ยี่สิบ นาที ตรงชั่วโมงไม่มีไม่ต้องใส่อะไรนะคะ แล้วก็เอา ยี่สิบ ไปใส่ให้ตรงกับเลข สามสิบห้า แล้วใส่เครื่องหมายบวกค่ะ ต่อไปนะคะ ขีดเส้นใต้ บรรทัดสุดท้ายใส่สิ่งที่โจทย์ถามตรงนี้เลย นะคะ ขากลับ ใช้เวลา ล่องเรือ เท่าไรไม่ต้องเขียนนะคะ เริ่มบวกเลขกันเลยค่ะ เราจะบวกนะคะ เอานาทีบวกก่อนเนาะ เอาห้าบวกศูนย์ได้ห้า เอาสามบวกสองได้ห้า หนึ่งไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาเลยนะคะ เรียบร้อยข้อนี้เสร็จแล้วนะคะ ขีดเส้นใต้สองเส้น นะคะ ข้อนี้ตอบว่า ขากลับใช้เวลาล่องเรือ ใช้เวลา ล่องเรือ หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบห้า นาที เรียบร้อยค่ะ วิธีทำข้อนี้ อ้าว คุณน้ำคะ ทำไมข้อนี้วิธีทำไม่มีหรือ เพราะว่าข้อนี้เด็กๆสังเกตตรงนาทีนะคะ ห้าสิบห้า นาทีไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงเนาะ เพราะ หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นาที ในกรณีที่ไม่เกิน หกสิบ นาทีตรงนี้เราไม่ต้องใช้หรือนะคะ สำหรับการบวกนะ ข้อนี้เราเลยไม่มีบรรทัดที่เป็นหรือนะคะ ต่อไปเราไปดูภาระงานกันเลยค่ะ ภาระงานนะคะ วันนี้คุณครูน้ำมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำทั้งหมด หนึ่ง หน้าด้วยกัน คือหน้า แปดสิบเจ็ด นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบเจ็ด มีทั้งหมด สอง ข้อนะคะ ทำเสร็จแล้วก็รบกวนผู้ปกครองทุกท่านถ่ายรูปส่งให้กับคุณครูประจำชั้นทุกๆห้องนะคะ เพื่อทำการตรวจเช็คต่อไปค่ะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกการลบเกี่ยวกับเวลาแล้วก็ระยะเวลาค่ะ ซึ่งมันเป็นเรื่องใหม่และค่อนข้างที่จะยากนิดนึง ถ้า นักเรียนไม่เข้าใจอย่างไรก็ให้กลับไปดูคลิปวนอีกสักอีกหนึ่งรอบนะคะ อาจจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ครูน้ำก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย